โอ้ใหญ่มาก นี่ ปาด4 นิ้วกว่าหนึ่ง ใหญ่กว่าที่บ้านลุงสำราญเอาบอกตรงๆเลยเนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่าบ้านลุงสำราญที่ ตำบลทุ่งนนทรีอีกนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมสวนไผ่ลุงสำราญอันนี้แปลงใหม่นะไม่เคยมาเลยนะเนี่ยเคยมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะอันนี้แปลงนี้ อยู่ที่ไหนครับแปลงนี้
อยู่
เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
ห่วงพัฒนา ห่วงพัฒนาก็อำเภอเขาหมิงเหมือนกัน
เป็นวัดเหรอหรือว่าเป็นบ้าน
เป็น บ้าน บ้านซอยห่วงพัฒนา
วัดห้วงพัฒนา ห้วงพัฒนาอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะก็ห่างจากบ้านลุงสำราญที่เราไปกันบ่อยๆนี่ประมาณสัก10 โล 20 โลได้ไหม
10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโลนะครับดูดิอยากจะให้มาดูว่าอันนี้แปลงนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่อายุปลูก
อายุเท่ากัน เท่ากับที่บ้านอ่ะ
ก็คือประมาณ 4 ปีกว่าๆ5 ปี
5 ปีได้
5 ปีแต่ว่าแปลงนี้ไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากมายมั้ง
ไม่ค่อยได้แต่งคือมาตัดแต่งเงาอย่างเดียว
ไม่ค่อยได้แต่งนะ โอ้โหแต่ว่าลำเนี่ยมาดูดิอลังการไหมนี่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 มาดูที่โอ้โห นี่มัน4 นิ้วกว่าแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ดูลำนี้ วัดหน่อยที่วัดหน่อยที่
ดินดีประกัน
ดินดีมากอะเนี่ยดูโอ้4 นิ้วแล้วไอ้หนูมาดูดิ4 นิ้วเป๊ะเลยเห็นไหมนี่ แล้วดูความสะอาดลงไปโอ้โหเพียบเลย อันนี้ทั้งหมดนี่กี่กอครับโดยประมาณนี้หรือว่า
ตรงนี้100 กว่ากอเอง
100 กว่ากอนะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูระยะปลูกที่เขาปลูกเดิมเนี่ยจำได้ไหมเท่าไหร่เอ่ย
ก็ความคิดว่ามาประมาณ3 เมตร 3 เมตรกว่า
เดี๋ยวลุงสำราไว้กลางๆกลางๆนะ นี่2 เมตร3 เมตรครับนี่มันได้2 เมตร80 2 เมตร 90
ประมาณ 2 เมตร 80ที่ดู
2 เมตร80
มันไม่ได้วัดจริงจัง
ตีว่า3 เมตรแล้วกัน3 เมตรละฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้ฝั่งนี้นะนี่แสดงว่า2 เมตร80เรากล่าวว่า3 คูณ 3แล้วกันเนาะตรงนี้ล่ะจับไว้จับไว้ เหมือนกันเลย นี่3 เมตรไอ้หนูมาดูนี่เมื่อกี้ฝั่งนู้น3 เมตรฝั่งนี้3 เมตรแปลงนี้เป็นตัวอย่างนะครับให้ดูว่าอายุกอ5 ปี3 คูณ 3โตขนาดนี้แล้วครับ อ้าวเก็บ
ดูตัวนู้นนั่นนะ
โอ้ใหญ่มากดูนี่ นี่ใหญ่มากนะครับนี่ ระยะปลูกเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลกับการโต เพียงแต่ให้เราจัดการให้เราแบบเข้าง่ายออกง่ายแค่นั้นเองนะครับนี่3 คูณ 3นะยังโตเลยเนี่ยนะดูดิดูลำเขานะ ดูสาดไปดู ใหญ่ๆนั้นเลย อย่างนี้ก็แปลงนี้อีกแปลงหนึ่ง100 กว่ากอนะเป็นตัวอย่างนะโตครับ อ้าวมาดูเลยครับนี่โตมาก นี่ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ3ลำเนาะ3ลำ4ลำอ่ะ ทีนี้อยากจะรู้ว่า1กอได้หน่อประมาณเท่าไหร่อันนี้ไม่มีระบบน้ำเนาะ
ไม่มี
ไม่มีระบบน้ำเรามานับคร่าวๆกันหน่อยว่าปีนี้ได้ประมาณ2ลำครับนี่นี่นี่ นี่ อันนี้กอนี้นะแต่นี้เสมอกันไหมนี่กอนี้2ลำ เรามาดูกอนี้กอนี้กี่ลำ
อันนี้สามป่ะ
อันนี้น่าจะประมาณ3เนาะแสดงว่า2ถึง3หน่อต่อกอต่อปีพื้นที่ตรงนี้นะครับดูดิโอ้ใหญ่มาก เนี่ย ปาด4 นิ้วกว่าหนึ่ง ใหญ่กว่าที่บ้านลุงสำราญเอาบอกตรงๆเลยเนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่าบ้านลุงสำราญที่ ตำบลทุ่งโนนทรีอีกนะครับใหญ่มากนี่ขนาด แสดงว่าดินเขาดี
ดินดีตรงนี้ดินดีดิน
ไอ้
ดินดี
ไม่มีปลวดอ่ะ
อย่าว่าแต่ดูแลเลยปุ๋ยยังไม่ค่อยได้กินเลย
นี่ดูดิ โอ้ แปลงนี้อ้าวอันนี้เราจะสรุปให้เห็นนะครับว่าระยะ3คูณ3ก็โตครับ3คูณ3ก็โตถ้า3คูณ3คือไร่178ต้นต่อไร่อันนี้ก็ประมาณ5ปีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ตัดลำได้แล้วเนี่ยชุดนี้ก็พอ สิ้น ฝนประมาณตุลาพิกานะ โอ้ยลำนี้ก็น่าวัดอันนี้เท่าไหร่นี่4 นิ้วกว่าๆแล้วเหมือนกันเลยหรือจะตก5 นิ้วแล้วก็ไม่รู้ดิ โอ้ย4 นิ้วครึ่งครับนี่4 นิ้วครึ่ง โตมาก นี่ถ้าขายเฟอร์นิเจอร์น่าจะ
โอ้โหมันเดี๋ยวมาดูมันใหญ่อะไรขนาดนี้
ไม่เคยมาเลยเนี่ย
ไม่เคยมาเลยตั้งแต่ตัดเง่าอ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โหใหญ่มาก
เราไม่เหมาะก็ขาย70แล้วมั้งเนี่ย
ไม่แล้วไอ้นี่ ขายเง่า คนซื้อร้อง จะเอาไปใส่อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากแล้วตัวนี้
อันนี้ใหญ่มากครับมันนี้มันต้องขายทิ้งลำละ120 130แล้วเนี่ย
อืม
ลำมันใหญ่แล้ว
ขายไม่ได้
ทีนี้อย่างว่าเนี่ยใครจะมาเอาแปลงนี้ต้อง เอาค่า ลุงจะสรุปนะครับระยะปลูก3คูณ3 5 ปีนะครับก็จะได้ลำโตถึง4 นิ้วกว่าๆขึ้นไปที่มีลำโตนะครับแต่ว่าจำนวนลำต่อกอต่อปีเนี่ยประมาณ 2
นี่กำลังทำยูทูบแปลงของสาว
2 3นะ2 3โดยประมาณเนี่ยทำไมเรารู้อ่ะก็ดูหน่อที่มันออกใหม่ๆมานวลๆนะครับ2 3นะครับนี่
ไม่ได้ค่อยไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ย
ไม่เคยให้ปุ๋ยเลย
ใหญ่กว่าที่บ้านอีกอ่ะ
นะครับ
แต่ดินรู้สึกว่าดินจะดี
ดินดีสิเนี่ยดูแล้ว
ดินไม่มีกรวด
โอ้โหใหญ่มาก เนี่ยกระดูลำที่ล้มเนี่ยมันโดนลมมั่งอะไรมั่งยาวเย็ดเลยนะ ลุงก็มาครั้งแรกเหมือนกันแปลงนี้เคยมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครั้งหนึ่ง ใหญ่มากดูดิ อ้าวโอเคนะครับอ้าวลุงสำราญบอกเบอร์หน่อยครับเผื่อใครอยากติดต่อเรื่องพันธุ์เรื่องเง่าเรื่องอะไรอ้าวว่าไปเลย
0849234876อีกเบอร์หนึ่งก็0812957536
โอเคนะครับขอบพระคุณลุงสำราญแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ